จอมตะกะดาบคลั่ง เล่มที่ 5 บทที่ 5 สลับดวงวิญญาณ
ジキルのような私とハイドのような僕がいて、二つが一つ。
แสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่างทำให้เฟสลืมตาตื่นขึ้นมา เห็นห้องที่ให้ความรู้สึกดี แต่ที่นี่เป็นสถานที่ที่เฟสไม่รู้จัก พอลองมองดูรอบๆ เตียงวอลเปเปอร์สีฟ้าอ่อนที่ชวนให้จิตใจสงบ ห่างออกไปอีกหน่อยตรงใกล้ๆกำแพงก็มีเครื่องเรือนน่ารักตั้งอยู่ พอเลื่อนสายตากลับมายังเตียงสีขาวที่ตนอยู่ เขาก็เห็นตุ๊กตาหมีสีดำตัวใหญ่ นั่งพิงที่ปลายเตียง หมายความว่ายังไงกัน ทำไมมันถึงมาอยู่ในห้องของเฟส ตอนที่เฟสคิดจะถามกรีด แต่กรีดก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เมื่อคืนจำได้แค่ว่าหลังจากที่คุยกับเมมิวเซสเขาก็เหนื่อย จนหลับไป นี่เฟดหลับลึกจนละเมอเดินมาถึงห้องนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เฟดถอนหายใจออกมาอย่างไม่เข้าใจ เฮ้อ เอ๊ะ เสียงนี้มัน ทำไมถึงเป็นเสียงผู้หญิง แถมยังรู้สึกคุ้นเสียงนี้ด้วย และพอมองไปยังร่างกายของตัวเอง เฟดก็เห็นว่าสวมชุดนอนสีขาวเรียบง่าย ซึ่งตรงปลายประดับด้วยลูกไม้ดูสวยงาม และเห็นร่องอกที่นันนูนกลายเป็นผู้หญิงไปแล้วหรือนี่ ความง่วงของเฟดปลิวหายไปในทันที และลองเปล่งเสียงอีกครั้งหนึ่งก็เอ๊ะ ไม่ผิดแน่ เฟดรีบวิ่งไปทางกระจกอย่างรีบร้อน เพื่อที่จะตรวจสอบร่างกายของตัวเอง แต่เนื่องจากไม่ใช่ร่างกายของตัวเอง ระยะก้าวเท้าที่เปลี่ยนไปทำให้เฟดวิ่งได้ยากขึ้น จนในที่สุดก็มาถึงหน้ากระจกยาว คิดไว้แล้วเชียวว่าทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ฉันกลายเป็นล็อกซี่ เฟดตะโกนสุดเสียงในขณะที่จับกระจก เฟดเดินไปมารอบห้องเพื่อพยายามทำใจให้สงบ แต่หยุดอาการใจเต้นไม่ได้ และสะดุดพรมบนพื้นจนล้มลง อะไรกันเนี่ยสภาพอย่างนี้ เอ๊ะ ใช่แล้ว นี่จะต้องเป็นความฝันแน่ๆ เฟดคงอยู่ในความฝันและยังไม่ตื่น เฟดนอนลงบนพรม ถึงแม้จะผ่านไป 5 นาที 10 นาที 20 นาทีก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่นจากฝันเลย ความจริงนี่ทำไงดี ทำไงดีเนี่ย เฟดกลิ้งไปมา ซ้ายขวาบนพรม และจู่ๆประตูก็ถูกเปิดออกอย่างรุนแรง พอหันไปมองด้วยใบหน้าที่ตกใจสุดขีด คนที่อยู่ตรงหน้าก็คือตัวตนของเขาเอง เฟดบาบาทอสที่ยังสวมชุดนอนอยู่นั่นเอง เส้นผมยังคงชี้เดอยู่ เขาทำหน้าตาร้อนรนและรีบวิ่งเข้ามาหาเฟดก่อนที่จะขึ้นคร่อมและจับไหล่ทั้งสองข้างของเฟดเอาไว้ ว้าย โดนลุกแล้ว ทำใจดีๆเอาไว้ค่ะ เธอคือเฟดใช่ไหมคะ ฮะ หรือว่าล็อกซี่ ข้อร่างของเฟดบาบาทอสตอบกลับเฟดที่อยู่ในร่างของล็อกซี่เช่นนั้น ความรู้สึกอ่อนแรงถาโถมเข้ามาทั่วร่างกายของเฟดก่อนจะเอ่ยปากเป็นคำพูดที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกตัวเองพร้อมกัน พวกเราสลับร่างกันงั้นเหรอคะ ล็อกซี่ที่อยู่ในร่างของเฟดถอนหายใจออกมาจากตัวของเฟดก่อนจะลุกขึ้นยืนและยื่นมือมาหาเฟดเอาละพื้นไม่ใช่ที่นอนนะคะ เฟดจับมือของเธอพร้อมกับลุกขึ้นยืน ก่อนจะเดินไปนั่งลงที่เตียงทั้งยังจับมือกันอยู่อย่างนั้น พอใจเย็นลงแล้วก็เริ่มตั้งสมมุติฐานเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยกันกับเธอ
เมื่อคืนก่อนนอนฉันยังเป็นตัวเองอยู่เลยค่ะ แต่พอตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นเฟย์ไปแล้ว เฟย์นอนดิ้นเหมือนกันนะคะเนี่ย ถึงกับตกเตียงเลยค่ะ
<laughs> นอนดิ้นงั้นเหรอ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ แต่ผมเองก็เหมือนกันนะ
นั่นสินะคะ ฉันคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่เข้าไปในวงอาคมที่ไม่รู้จักตรงป่าฮอบกอบลินเมื่อวานก็ได้ค่ะ
อ๋อ จะว่าไปตอนนั้นผมกับล็อกซี่อาจจะได้รับผลกระทบจากแสงสีแดงนิดหน่อยหรือเปล่านะ เฟย์ตอบกับล็อกซี่เช่นนั้น ล็อกซี่เข้ามาใกล้เฟย์แล้วพูดออกมาว่า
นั่นสินะคะ แสงนั้นทำให้พวกเราสลับร่างกัน ที่ไม่สลับทันทีเลย อาจจะเพราะว่าโดนหยุดกลางคัน เพราะการโจมตีของเฟย์ก็ได้ค่ะ
เดิมทีน่าจะสลับร่างกันตรงโน้นเลยสินะ พอคิดอย่างนั้นแล้ว เฟดกับล็อกซี่ก็ส่ายหน้าไปมา
คิดว่าไม่ใช่ค่ะ บางทีอาจจะอยากให้กอบลินกับพวกเราสลับร่างกันไม่ใช่หรือคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็อันตรายนะเนี่ย เป็นล็อกซี่เนี่ยค่อยยังชั่วน้อย ถ้าเป็นกอบลินแล้วก็แย่สุดๆไปเลย
ฉันเองได้เป็นเฟย์ก็คิดว่าดีค่ะ ไม่มีทางยอมให้กอบลินโดยเด็ดขาดค่ะ
พอคิดถึงตรงนี้ทั้งคู่ก็ต่างหัวเราะออกมา ยังไงก็ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างกับการสลับร่างนี้ จะปล่อยให้เฟดอยู่ในร่างของล็อกซี่ไปตลอดไม่ได้เสียด้วย ล็อกซี่เองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
จู่ๆสลับร่างกันอย่างนี้ลำบากแย่เลยนะคะเนี่ย ฉันเองก็ต้องเตรียมใจเหมือนกัน
ผมก็ด้วย พวกเฟดนั่งจอยอยู่บนเตียง แต่มีผู้หญิงที่น่าจะรู้วิธีแก้นี้อยู่ ใช่แล้ว เธอคนนั้นก็คือไลเนะที่ทำงานอยู่ในสถาบันวิจัย ตรงเขตกองทัพของเมืองหลวง เมื่อวานได้ขอร้องเธอให้ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลที่เอากลับมาอยู่ ไม่แน่ ไลเนะอาจจะได้เบาะแสอะไรสักอย่าง จากวงอาคมหรือแขนปริศนาเมื่อวันก่อนแล้วก็ได้ ตอนนี้รีบไปหาไลเนะกันเถอะ
ค่ะ เอาอย่างนั้นเลย แต่ก่อนหน้านั้น
พอล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น เธอก็จับไหล่ของเฟดไว้แน่น เอ๊ะ อะไรเหรอ
ตามมาทางนี้ด้วยค่ะ
เธอพูดอย่างนั้นพร้อมกับพาเฟดไปหน้าตู้เสื้อผ้า เธอเปิดประตูตู้ และเริ่มหยิบชุดของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ออกมา
ค่ะ เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฟยหลับตาลงด้วยค่ะ
หลับตางั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะ แบบว่าถ้าให้เห็นตอนเปลือย มันน่าอายนี่คะ เพื่อความมั่นใจ เอาผ้าปิดตาด้วยดีกว่าค่ะ
ว่าแล้ว เธอก็เอาผ้ายาวมาปิดตาของเฟสโดยไม่ถามความสมัครใจของเขาเลย หลังจากนั้นก็โดนกระทำฝ่ายเดียว เฟสยกแขนทั้งสองข้าง และโดนถอดชุดนอนชั้นใน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นชุดอัศวินศักดิ์สิทธิ์ยุ่งกับการยกขาขึ้นบ้าง ลดแขนลงบ้าง และตอนที่มือสัมผัสโดนตัวก็เผลอส่งเสียงอย่างทนไม่ไหว
เฟอย่าส่งเสียงแปลกๆค่ะ อย่าส่งเสียงแบบนั้นด้วยร่างกายของฉันสิคะ
แต่ว่าร่างกายมันไม่ไหว ร่างกายมันไหวสัมผัส
โถ ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอกค่ะ
ล็อกซี่บอกเช่นนั้น เนื่องจากเป็นฤดูที่ยังหนาวเล็กน้อย เลยทำให้มือเย็นด้วยหรือเปล่านะ มือของเฟดมันเย็นขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ในระหว่างที่คิดอย่างนั้น เฟดก็เผลอส่งเสียงออกมาหลายต่อหลายครั้ง จนในที่สุดก็เปลี่ยนชุดเซ็ตผ้าปิดตาจึงถูกปลดออก แบบว่าเหนื่อยจังเลย
โธ่ต่อจากนี้ไปจะต้องพบกับคุณไลเนะแท้ๆ เรื่องนั้นจะทำยังไงดีคะ แล้วมันยังไม่เสร็จเลยนะคะ มาทางนี้ได้แล้วค่ะ
คราวนี้เฟย์ถูกพามานั่งตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ก่อนที่ผมยาวสีบรอนซ์จะได้รับการหวีอย่างเบามือ มันให้ความรู้สึกดีมากๆเลย เก่งจังเลยนะ
ปกติก็ทำเองตลอด เป็นผู้หญิงก็ลำบากอย่างนี้แหละค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เฟดเดินมาถึงหน้ากระจก พอลองตรวจสอบดูก็เป็นล็อกซี่เหมือนอย่างทุกที ทั้งเท่และเนียบ เลยลองเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้มาแตะที่คาง พร้อมกับลองทำสีหน้าเซ็กซี่ดู รู้สึกดีจังเลยแฮะ แต่พอล็อกซี่ที่เห็นดังนั้น ก็ดูว่าตัวเธอไม่ทำท่าอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคฤหาสน์ของเฟย์แล้วเปลี่ยนชุดให้ฉันด้วยไหมคะ
เออ นั่นสินะ ตอนที่กำลังจะออกจากห้อง ก็เห็นท่านไอชาแอบมองอยู่ตรงประตู เธอมองมาทางพวกเฟดพร้อมกับทำสีหน้าแบบ พูดอะไรไม่ออก ก่อนที่จะเข้ามาในห้องเงียบๆแล้วพูดว่า ล็อกซี่ เฟดฉันไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกนะ เพราะเป็นเรื่องของทั้งคู่ แต่เท่าที่ดูมาจากตรงนั้นตลอด คิดว่าพวกเธอสองคนเลิกทำอย่างนี้จะดีกว่านะ มันต้องมีขั้นมีตอน จู่ๆเข้ามาในห้องแล้วจับกดอย่างนั้นบ้าง หรือเอาผ้าปิด เปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างแบบเนี้ย ในฐานะคนเป็นแม่ที่รู้ว่าลูกสาวมีรสนิยมแบบนี้เนี่ย ถือว่าตกใจมากเลยนะ
ท่านแม่เข้าใจผิดแล้วค่ะ
ล็อกซี่กระโดดเข้าไปหาท่านไอชา พร้อมกับพยายามแก้ต่างอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้าม เพราะว่าเข้าไปใกล้ท่านไอชาด้วยร่างของเฟดไง ขนาดเธอเองก็ยังร้อนรนเฟดแล้วก็จับตรงไหนกันเนี่ยอ๋อทำอย่างนี้ไม่ดีนะ ล็อกซี่เติมเต็มได้ไม่เพียงพอ จนต้องมาหาฉันเลยเหรอ คุณคะ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันจะโดนทำอะไรบ้างเนี่ย ท่านไอชากล่าวเช่นนั้น แย่แล้วแย่แล้ว โดนเข้าใจผิดเต็มๆเลย ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ความน่าเชื่อถือของเฟดคงตกหวบแน่ เฟดเข้าไปแทรก พร้อมกับอธิบายเรื่องราวให้ฟัง พอลืมตาตื่นตอนเช้าขึ้นมา เฟดกับล็อกซี่ก็สลับร่างกัน แล้วบอกว่าสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ป่าฮอบกอบลิน เมื่อวานนี้ก็ได้ เฟดได้แต่พูดไปเรื่อยๆ จนกว่าท่านไอชาจะยอมเข้าใจ อย่างนี้นี่เองโธ่ตกใจหมดเลย คิดว่าเฟดจะลุกทั้งแม่ทั้งลูกอย่างนี้ซะอีก ใจเต้นตึกตักไม่สมกับวัยเลยนะเนี่ย ท่านไอชากล่าวเช่นนั้นแล้วยิ้มขำ ดีจังเลยที่ดูเหมือนจะเข้าใจ พอรู้สึกโล่งใจท่านไอชาก็กอดเฟดราวกับจะเอาคืนทำไมเป็นผมล่ะ เฟดคิดแบบนั้น ท่านไอชาช่วยหยุดด้วยครับ นี่เป็นการสัมผัสตัวของแม่ลูกไง แบบว่าถ้าดูจากภายนอกพวกฉันก็เป็นแม่ลูกกันนี่ ต่อให้ไม่ชอบก็ไม่หยุดหรอกนะ ช่วยด้วย โดนจับก้นแล้ว เฟดในร่างของล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่เองถึงกับโกรธที่ท่านไอชาแกล้งจนติดลม ในสถานการณ์ผิดปกติอย่างนี้ ยังแสดงนิสัยไม่ดีออกมาเนี่ย เธอคงสนุกที่ได้เห็นสีหน้าลำบากใจของเฟดยิ่งกว่าอะไรเลย ล็อกซี่กระโดดไปหาแม่ของเธอ และกดลงบนเตียงแบบเดียวกับที่ทำกับเฟด
ท่านแม่ ในเวลาอย่างนี้กรุณาเลิกเล่นด้วยค่ะ
อย่านะเฟดในใจของฉันมีสามีอยู่นะ
เฮ้ย ท่านแม่ ตอนนี้หนูอยู่ในร่างของเฟสค่ะ
ท่านไอชา พอแค่นี้เถอะครับ ล็อกซี่ที่อยู่ในร่างของเฟสค่อมท่านไอชาและแสดงอาการโกรธอยู่ ส่วนเฟสที่อยู่ข้างๆได้แต่สับสนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ในระหว่างที่วุ่นวายกันอยู่บนเตียง ก็รู้สึกได้ถึงสายตาจากทางประตูห้องที่เปิดอยู่ ตรงนั้นคือคุณหัวหน้าเมดคุณฮารุที่แอบดู จนแว่นเกิดฝ้ามัว ท่านไอชากับล็อกซี่ที่รู้สึกตัวจึงรีบหันไปมอง ทันใดนั้นคุณฮารุก็หน้าซีดพร้อมกับโค้งศีรษะ ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก่อนจะพูดออกมาว่าต้องขออภัยด้วยค่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าทุกคนมีความสัมพันธ์อย่างนี้ เรื่องที่เห็นในครั้งนี้จะไม่บอกใครเลย ขอตัวก่อนนะคะ สีหน้าของคุณฮารุเปลี่ยนไป ก่อนจะเริ่มหนีขณะท่านไอชายังทำหน้าตาเขินอายเลย แล้วพวกเฟดก็กระโดดออกไปจากห้องและวิ่งตามจับเธอ ตรงสุดระเบียง ในที่สุดก็แก้ไขความเข้าใจผิดของคุณฮารุได้แล้ว พวกเฟดก็เดินทางไปยังตระกูลบาบาทอสต่อ เฟดกับล็อกซี่เปลี่ยนชุดอยู่ตรงทางเข้าประตูหน้า คิดว่าไม่มีความจำเป็น ต้องใช้ผ้ามาปิดตาเหมือนตอนของเฟดเลยปล่อยให้เธอจัดการทั้งหมดเอง ตอนที่ออกจากคฤหาสน์ตระกูลฮาร์ตท่านไอชาบอกว่า เป็นภาระที่หนักเกินไปของล็อกซี่ และตัวเธอจะช่วยเปลี่ยนให้เอง แต่ล็อกซี่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยไม่ได้ทำสำหรับเฟดแล้วการที่ให้ท่านไอชาทำอะไรกับร่างกายของเฟดเนี่ยมันอันตรายยิ่งกว่าอีก คิดอย่างไรให้ล็อกซี่ที่เชื่อใจได้เป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ถ้ายังกลับร่างเดิมไม่ได้ภายในวันนี้ ท่านไอชาก็พูดด้วยว่าจะเข้าไปอาบน้ำด้วยกันเนี่ยสิ อยากจะเชื่ออยู่หรอกว่าแค่ล้อเล่น ในระหว่างที่คิดอย่างนั้น ล็อกซี่ที่เปลี่ยนชุดเสร็จก็เดินลงบันไดมา โดยข้างๆมีอารอน เมมิว แล้วก็ซาฮาระอยู่ด้วย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะจับได้ว่าข้างในไม่ใช่เฟสอย่างที่คิดเอาไว้ อารอนยิ้มแล้วพูดกับเฟสที่อยู่ในร่างของล็อกซี่ว่าเฟสเอ๋ยเข้าไปยุ่งกับเรื่องแปลกๆอีกแล้วสินะ เฟสในร่างล็อกซี่จึงบอกว่าครับ ไม่นึกเลยว่าจะสลับร่างกับล็อกซี่เนี่ย อารอนก็บอกว่าถ้าคนนอกรู้เรื่องนี้ จุดยืนของอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะดูไม่ดีเอา คนที่รู้เรื่องในตอนนี้มีแค่ท่านไอชา กับฮารุของตระกูลฮาร์ดแล้วก็พวกข้าเท่านั้น ถ้าคิดจะไปเขตกองทัพจงระวังท่าทางและคำพูดด้วย ตอนนี้อย่าลืมว่าเจ้าคือล็อกซี่ฮาร์ดพอท่านอารอนกล่าวเช่นนั้น เฟดก็ตอบกลับไปว่าจะระวังตัวครับ อารอนพูดด้วยความเป็นห่วงพวกเฟสเลยคิดว่าพอออกจากคฤหาสน์แล้ว ควรจะระมัดระวังตัวน้อย เพราะรู้ว่าการพูดของตัวเองเหมือนผู้ชาย ถ้าจะให้ดีควรจะปิดปากเงียบเอาไว้ดีกว่า ซาฮาระคงเป็นห่วงมาก เลยอยู่ข้างๆเฟสท่านเฟสไม่เป็นไร เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว จนกว่าจะถึงตอนนั้น ฝากคฤหาสน์ด้วยนะค่ะ จะพยายามเต็มที่เลยค่ะ ซาฮาระตอบกลับเฟสในร่างของล็อกซี่เช่นนั้น เฟดยิ้มพร้อมกับลูบศีรษะของซาฮาระเพื่อให้เธอสบายใจ หลังจากที่เมมิลคุยกับล็อกซี่เสร็จ ก็หันมาโค้งคำนับให้เฟดก่อนจะมุ่งหน้าไปทางครัว ถ้างั้นก็ไปกันเถอะ เฟดกล่าวเช่นนั้น ในระหว่างที่อารอนกับซาฮาระยืนมองทรง พวกเฟดก็เริ่มมุ่งหน้าไปทางสถาบันวิจัย ตรงเขตกองทัพ เฟดก็ถามล็อกซี่ว่าคุยอะไรกับเมมิล ซึ่งเธอก็ยิ้มและพูดว่าเมมิลเองก็ไม่ค่อยซื่อตรงเท่าไหร่ค่ะ ดูเหมือนเธอจะเป็นห่วงในแบบของเธออยู่ และบอกว่าฝากเรื่องของท่านเฟดด้วยนะคะ เฟดจึงบอกว่างั้นเหรอ เมมิลคนนั้นเป็นอย่างนั้นหรอกเหรอ ทุกทีเธอมักจะแสดงท่าทีเย็นชากับเฟดอยู่ตลอด แต่ภายในใจคงเข้ากันมากขึ้นกว่าเมื่อครั้งก่อนแล้วสำหรับเฟดที่ต้องทำอะไรบางอย่างในคืนพระจันทร์เต็มดวงนั้น การคงอยู่ของเฟดเลยถือเป็นสิ่งจำเป็น ถึงจะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่พอได้ยินสิ่งที่ล็อกซี่บอกในตอนนี้ก็รู้สึกดีใจ หลังจากที่มุ่งหน้าไปทางเหนือของเขตอัศวินศักดิ์สิทธิ์มาได้สักพักก็เห็นประตูใหญ่ที่เชื่อมกับเขตกองทัพ ที่นี่คือประตูเฉพาะสำหรับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทำให้คนสัญจรไปมาน้อย พอคนที่เฝ้าประตูเห็นพวกเฟดก็เปิดประตู เนื่องจากเฟดกับล็อกซี่เป็นหนึ่งใน5ตระกูลใหญ่ทำให้เหล่าทหารรู้จักหน้าค่าตากันอยู่แล้ว อย่างที่อารอนบอกเอาไว้ ล็อกซี่มีชื่อเสียงโด่งดัง เฟดต้องทำตัวให้เรียบร้อยเข้าไว้ ตอนที่เปิดผ่านประตูก็ทักทายเหล่าทหารด้วยท่าทีเป็นมิตร เหมือนอย่างที่ล็อกซี่ทำทุกครั้ง เพียงแค่นั้นดวงตาของพวกเขาก็มีรูปหัวใจโผล่ขึ้นมา ช่างเป็นพลังทำลายล้างอะไรขนาดนี้ สมแล้วที่ถูกบอกว่าเป็นเทพธิดาแห่งเมืองหลวงเซฟาสในระหว่างที่รู้สึกว่าได้ผล ก็หันสายตาไปยังล็อกซี่ที่เดินตามหลังมา เธอยิ้มทักทายเหล่าทหารเหมือนอย่างทุกที ด้วยใบหน้าของเฟส
ทุกท่านเหนื่อยแย่กันเลยนะคะเนี่ย
ท่านล็อกซี่ในร่างของเฟดกล่าวเช่นนั้น และพอลองดูดีๆ เธอเดินเข่าชิดกันในร่างของเฟดสภาพอย่างนั้นพวกทหารคงคิดว่ามันดูน่าสงสัยสุดๆ เฟดจึงรีบบอกล็อกซี่ในทันทีว่า แย่แล้ว
อะไรเหรอคะ
ไม่ใช่ผม ล็อกซี่ต่างหาก
เอ๊ะอ๋อจะว่าไปเผลอทำไปซะได้ ตอนนี้ฉันเป็นเฟดบาบาทอสเนาะ
ล็อกซี่พูดอย่างนั้นพร้อมกับพยายามเลียนแบบเฟดถึงจะเป็นท่าเดินที่ดูเก้งก้าง แต่ก็ถือว่าดีกว่าก่อนหน้านี้อยู่ เธอพูดอย่างภาคภูมิใจราวกับคิดว่าทำได้ดีว่า
เป็นไงบ้าง เก่งใช่ไหมคะ ฉันคอยดูเฟย์อยู่ตลอด เลยเดินเหมือนเฟย์ได้ค่ะ
ผมไม่ได้เดินเหมือนปูอย่างนั้นสักหน่อย
มันให้ความรู้สึกอย่างนี้นะคะ
เฮ้ ล็อกซี่แสดงสีหน้าราวกับว่าเฟดควรจะทบทวนท่าเดินใหม่อย่างจริงจัง ก่อนจะบอกออกมาว่าล้อเล่นค่ะ โดนหลอกอีกแล้ว แต่ไม่รู้สึกโกรธเลย แม้แต่นิดเดียว เฟดกลับสนุกเสียด้วยซ้ำ การที่พวกเฟดยังสงบและไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องที่สลับร่างกันอย่างนี้ บางทีอาจจะเพราะคนที่สลับร่างด้วย คือล็อกซี่ก็ได้ ในระหว่างที่มุ่งหน้าไปยังเป้าหมาย และเลียนแบบกันไปมา ก็เห็นสถาบันวิจัยที่ไหลเนะอยู่ คงได้แต่หวังว่าที่นี่จะมีข้อมูลที่มีประโยชน์ ถ้าต้องอยู่ในร่างของล็อกซี่ทั้งอย่างนี้ อาจจะต้องเข้าไปอาบน้ำพร้อมกับท่านไอชาก็เป็นได้ ถ้าอย่างนั้นคงวุ่นวายสุดๆแน่นอน บทที่ 6 ห้องวิจัยของไหลเนะสถาบันวิจัยเป็นตึก 20 ชั้น มันใหญ่ถึงขนาดที่ต้องแหงนหน้ามองโดยไม่รู้ตัว เดิมทีเมืองหลวงไม่มีวิทยาการในการก่อสร้างของที่สูงขนาดนี้ ถึงกระนั้นโครงสร้างโดยอ้างอิงจากสิ่งก่อสร้างที่ถูกทิ้งไว้ในใจกลางกาเลีย สิ่งก่อสร้างที่อยู่ตรงโน้นมีมากกว่า 100 ถึง 200 ชั้น ถ้าไม่มองจากที่ไกลๆ ไม่มีทางเห็นหมดทั้งตึกแน่ หากเทียบกับสิ่งนั้นแล้ว ยังถือว่าด้อยกว่า แต่คงไม่สามารถฝืนวิทยาการของกาเลียทั้งหมดได้หรอก หลังจากทักทายเหล่าทหารที่เฝ้ายามแล้ว ก็ผ่านเข้าไปข้างใน ภายในสถาบันวิจัย ใช้แสงสว่างที่ไม่ใช่ตะเกียง ถึงไลเนจะเคยบอกไปแล้ว แต่ภายในเขตกองทัพมีโรงงานไฟฟ้าเวทมนต์อยู่ เลยใช้พลังงานไฟฟ้าจากที่นั่นมาเป็นแสงสว่างภายใน ล็อกซี่ที่อยู่ในร่างของเฟสพูดในขณะที่ชี้ไปยังแสงที่ส่องสว่างอยู่ตรงเพดาน เธอบอกว่าดูเหมือนจะเป็นหินแร่ชนิดพิเศษที่เรียกว่าฟราเมนต์ค่ะหากให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านจะเกิดแสงออกมา วิทยาการอย่างนี้หากไม่ได้ใช้แค่ในเขตกองทัพ แต่ขยายไปทั่วเมืองหลวงแล้วล่ะก็ ผู้คนน่าจะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เฟดก็บอกว่านั่นสินะ เคยได้ยินจากไลเนมาเหมือนกัน ดูเหมือนวิทยาการที่หายสาบสูญของกาเลียจะถูกเรียกว่าอาคมศาสตร์แต่ถ้าสิ่งนี้แพร่กระจายออกไป โลกก็คงจะดีขึ้น ต่อให้เกิดมาไม่มี skill ก็ไม่เป็นไรด้วยล็อกซี่ก็บอกว่าเยี่ยมยอดไปเลยนะคะ อยากจะให้โลกอย่างนี้เป็นจริงขึ้นมาเร็วๆแล้วสิ ล็อกซี่ตื่นเต้นและจินตนาการถึงยุคสมัยนั้น ส่วนเฟดก็บอกกับเธอถึงโปรเจกต์ที่เอลิสกับอารอนกำลังทำอยู่ เดิมทีอยากจะทำให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเปิดเผยให้เธอประหลาดใจ แต่ต่อให้บอกไว้ล่วงหน้า แล้วค่อยให้เห็นของจริง ก็คงจะตกใจไม่ต่างกันเหมือนกัน เฟดบอกว่าจริงๆแล้วอาณาจักรของตระกูลบาบาทอสเฮาเซนเองก็กำลังพัฒนาให้ใช้วิทยาการแบบเดียวกับตรงเขตกองทัพได้อยู่ ล็อกซี่จึงกล่าวว่าเอ๊ะ อย่างนั้นเองเหรอคะ เธอสะดุ้งด้วยความประหลาดใจ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว การวิจัยในเขตกองทัพโดนเมืองหลวง ปิดบังเอาไว้มาโดยตลอด ไม่มีทางที่ประชาชนทั่วไปจะสัมผัสได้เลย แต่จากการที่เอลิสกลับมาที่เมืองหลวงทำให้สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไป เฟดบอกว่าเอลิสตั้งใจจะเลือกเฮาเซนให้เป็นเมืองเวทมนต์ตัวอย่างนะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างติดตั้งโรงงานเวทมนต์ไฟฟ้า ล็อกซี่ก็บอกว่าโถ น่าจะบอกกันสักน้อย เฟดก็บอกว่าโทษทีโทษที อยากให้เมืองเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้ก่อน แล้วค่อยชวนล็อกซี่ไปนะ ล็อกซี่ก็บอกว่าก้าวแรกของเมืองที่ไม่ต้องพึ่งพา skill ที่เฟย์บอกสินะ ถ้าตอนนั้นมาถึงช่วยพาไปด้วยนะคะ พวกเฟสเดินตรงไปตามเส้นทางสีขาว เพื่อเข้าไปในเครื่องขึ้นลง อัตโนมัติที่เรียกว่าลิฟต์ห้องวิจัยของไลเนะอยู่ชั้นบนสุด ชั้นที่ 20 พอล็อกซี่กดปุ่มไปยังชั้นนั้น ประตูลิฟต์ก็เปิดเองโดยอัตโนมัติ ดูกี่ทีก็ประหลาดใจนะคะเนี่ย ความรู้สึกที่เคลื่อนไหวได้เองอย่างนี้ ล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าผมเองก็ไม่ชินสักที ถึงจะแค่กดชั้นที่ต้องการ แล้วเข้าไปข้างในก็ตามที ล็อกซี่ก็บอกว่านั่นสิคะ ก็สะดวกดีอยู่แล้วค่ะ ระหว่างที่พูดคุย เกี่ยวกับเหาเส้น ภายในลิฟต์ที่แคบๆ และแล้วลิฟต์ก็หยุดนิ่ง หน้าจอแสดงหมายเลขชั้น 20 เอาละ ไปที่ห้องไลเนะกัน แต่ในตอนที่ประตูลิฟต์เปิดออกก็ปรากฏร่างของเด็กผู้หญิงผมสีน้ำตาลซีดอยู่ตรงหน้า และทันทีที่เห็นเฟสซึ่งอยู่ในร่างของล็อกซี่เธอก็กระโจนเข้ามาทำให้เฟสรีบร้อนถอยไปข้างหลังล็อกซี่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดัง หน้าของเธอกระแทกเข้ากับกำแพงลิฟต์เต็มๆ เจ็บเจ็บท่านล็อกซี่ทำไมถึงหลบล่ะคะ แถมยังไปหลบข้างหลังคุณเฟสด้วย กลัวไง โหดร้าย ตามปกติต้องหยุดสิครับ แล้วจูบอรุณสวัสดิ์แท้ๆ ล็อกซี่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็หน้าแดงและพูดปฏิเสธว่า
ไม่ได้ทำนะคะ มิเลีย กรุณาอย่าพูดโกหกสิคะ
พอล็อกซี่ในร่างของเฟดบอกเช่นนั้น มิเลียก็มองเฟดกับล็อกซี่สลับไปมาก่อนจะเอียงคอ เธอขมวดคิ้วเข้าหากันแล้วพูดว่าจะว่ายังไงดี รู้สึกผิดปกติมากเลยค่ะ ทั้งที่พูดกับท่านล็อกซี่แท้ๆ ทำไมคุณเฟดถึงต้องปฏิเสธด้วย การพูดของทั้งคู่เอง แล้วก็บรรยากาศดูแปลกๆไปค่ะ ท่านล็อกซี่เหมือนกับคุณเฟดส่วนคุณเฟดเหมือนกับท่านล็อกซี่ อ้าว หรือว่าสมองฉันเพี้ยนไปแล้วหรือคะ พอมิเลียกล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่ในร่างของเฟดก็บอกว่า เอ๊ะ ก็ปกตินี่ ไม่ได้พูดแปลกๆสักน้อย มิเลียก็บอกว่าพูดอะไรกันคะคุณเฟดไม่สิ ท่านล็อกซี่ แปลกจริงๆด้วย มิเลียเริ่มสับสนเพราะไม่เข้าใจสถานการณ์ จนแทบจะมองเห็นไอ้น้ำลอยขึ้นมาจากศีรษะของเธอ ช่วยไม่ได้ พวกเฟดออกมาจากลิฟต์และอธิบายเรื่องที่สลับร่างกัน นี่ก็เล่ารอบที่ 3 แล้ว เลยเล่าได้คล่องไม่ติดขัด มิเลียยังคงทำอะไรไม่ถูก แต่ก็เข้าใจได้ในทันที ดูท่าจะเป็นเด็กที่มีความสามารถในการปรับตัวค่อนข้างสูงผิดคาด อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้คุณเฟดอยู่ในร่างของท่านล็อกซี่ ส่วนท่านล็อกซี่ก็อยู่ในร่างของคุณเฟดน่าอิจฉาจังเลย ฉันเองก็อยากสลับร่างกับท่านล็อกซี่ จะได้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่อั้นเลย <laughs> มีเลียกล่าวเช่นนั้น ช่างกล้าพูดเรื่องอย่างนี้ต่อหน้าเจ้าตัวนะเนี่ย ดูสิ ล็อกซี่หน้าซีดแถมเกือบจะร้องไห้แล้วด้วย ดีจังเลยนะคะที่สลับกับเฟถ้ากับมิเลียร่างของฉันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้สิคะ ล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น เธอเอามือแตะหน้าอกด้วยความโล่งใจ เฟดวางมือบนไหล่ของเธอด้วยความเห็นใจ ดูเหมือนวันนี้มิเลียจะมาดักรอล็อกซี่ที่มาฟังผล พอลองถามดูก็บอกว่ามายืนรอหน้าทางออกลิฟต์ตั้งแต่2 ชั่วโมงก่อน ช่างเป็นจิตใจที่มุ่งมั่นจริงๆ มั่นใจได้เลยว่าระหว่างนั้นจะต้องรบกวนพนักงานของสถาบันวิจัยแน่ๆ ช่างเป็นเด็กเจ้าปัญหาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ เฟดในร่างของล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น มิเลียจึงบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นด้วยหน้าตาของท่านล็อกซี่สิคะ ถ้าเป็นท่านล็อกซี่แล้วล่ะก็จะต้องบอกว่าดีใจจังเลย ที่รอโดยไม่สนสภาพที่ดูไม่ได้ค่ะ ล็อกซี่ในร่างของเฟดก็บอกว่าฉันไม่พูดอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะ แค่3คนตามปกติก็วุ่นวายพอแล้ว ยิ่งเฟดกับล็อกซี่สลับร่างกันอย่างนี้ ยิ่งรู้สึกว่าวุ่นวายหนักกว่าเดิมอีก จะทำยังไงดีคะ มิเลียกล่าวถามขึ้นเช่นนั้น เฟดจึงกล่าวถามว่าอะไร เป็นอะไรไปเหรอ มิเลียเขาบอกว่า แบบว่าอย่างนี้นะ ก็กอดท่านล็อกซี่ไม่ได้ เพราะร่างของท่านล็อกซี่ตอนนี้เป็นคุณเฟส ส่วนท่านล็อกซี่อยู่ในร่างของคุณเฟส ฉันจะทำยังไงดีคะเนี่ย มิเลียกล่าวถาม เฟสในร่างของล็อกซี่จึงบอกว่าจะไปรู้เหรอ มิเลียก็บอกว่าไม่รู้ค่ะ มิเลียทรุดลงไปราวกับมีน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเลือด ก่อนจะทุบพื้น พนักงานที่เดินผ่านพวกเฟสไปทำหน้าประหลาดใจ ถ้าวุ่นวายไปมากกว่านี้คงเข้าออกสถาบันวิจัยได้ยาก ถึงจะไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่แต่ควรทำให้กลับมาอารมณ์ดี ตามเดิมก่อน ลองนึกภาพรอยยิ้มของเทพธิดาของล็อกซี่ขึ้นมาในสมองก่อนจะส่งยิ้มไปให้กับมิเลีย เอาล่ะมิเลีย ถ้านั่งอย่างนี้มันจะขวางทางคนอื่นเอานะคะ ท่านล็อกซี่ ดูเหมือนเฟสจะเลียนแบบท่านล็อกซี่ได้อย่างดีทำให้ภายในดวงตาของมิเลียมีหัวใจโผล่ขึ้นมาทว่าอีกเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น <coughs> ไม่ยอมโดนหลอกหรอกนะ ข้างในเป็นคุณเฟส พูดอะไรอย่างนั้นคะ ล็อกซี่ไง เอาละ มาทางนี้สิคะ จะกอดให้ค่ะ มีเลียเข้ามาใกล้เฟสที่กางแขนทั้งสองข้างราวกับโดนดูดทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ทั้งที่รู้อยู่แล้วแท้ๆแต่ร่างกายก็ขยับไปเอง <laughs> มิเลีย เข้ามา รีบๆเข้ามาสิ ค่ะ ล็อกซี่ที่อยู่ในร่างของเฟสเข้ามาขวางมิเลียที่กำลังจะสวมกอดเฟสเธอหรี่ตาลงดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกโกรธนิดน้อยทั้งคู่ทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ผิดปกตินะคะพอโดนท่านล็อกซี่ที่อยู่ในร่างของเฟสบ่นให้เช่นนั้นเฟสและมิเลียก็พูดว่าขอโทษครับอย่างพร้อมเพรียงดูเหมือนว่าจะได้ใจไปน้อยอาจจะเพราะมิเลียที่พยายามเลี่ยงมาตลอดมีท่าทีดีด้วยอย่างนี้ก็เลยเผลอตื่นเต้นมิเลียที่กำลังจ่อยพูดกับล็อกซี่ว่าทุกทีฉันจะร่าเริงเมื่อได้กอดท่านล็อกซี่แท้ๆจะทำยังไงดีคะมิเลียกล่าวถามล็อกซี่ในร่างของเฟสจึงบอกว่าถึงจะพูดอย่างนั้นเอาเป็นร่างนี้ได้ไหมคะมิเลียก็บอกว่าข้างในเป็นท่านล็อกซี่ข้างในเป็นท่านล็อกซี่มิเลียพูดซ้ำไปซ้ำมาในขณะที่เติมพลังจากล็อกซี่ทั้งที่กับเฟสไม่ยอมซะขนาดนั้นแท้ๆเฟสที่มองดูสถานการณ์ก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนิดน้อยถึงร่างกายของคุณเฟสจะหยาบกร้านไปน้อยแต่ก็ได้รับการเยียวยาจากจิตใจที่กว้างขวางของท่านล็อกซี่แล้ววันนี้ก็จะพยายามเต็มที่เลยค่ะถ้างั้นไปห้องวิจัยของคุณไลเน่กันเถอะค่ะมิเลียกล่าวเช่นนั้นพูดจาได้ทำร้ายจิตใจมากร่างกายผู้ชายมันต้องแข็งหน่อยไม่ใช่เหรออีกอย่างเพราะฝึกซ้อมกับอารอนทำให้มีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นด้วยเอาเถอะร่าเริงอย่างนี้ก็ดีแล้วมิเลียที่อารมณ์ดีเดินนำหน้าไปยังห้องวิจัยของไลเนะห้องของเธอพอออกจากลิฟต์มาก็เลี้ยวซ้ายแล้วเดินไปจนสุดทางเดินช่วงนี้พวกเฟสเข้าออกที่นี่ค่อนข้างบ่อยจนเหมือนกับเป็นห้องของตัวเองเลยไลเนะมีนิสัยไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ต่อให้เฟดอยู่ในห้องก็ไม่สนใจและจดจ่อกับการทำวิจัย วันนี้คงเอาแต่ทำงานจนไม่ได้กินอาหารเช้าเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ เพราะคาดการอย่างนั้น เลยเอาอาหารเช้าเบาๆจากคฤหาสน์มาด้วย รับรองได้เลยว่าถ้าเห็นสิ่งนี้คงจะกระโดดหยองแยงเข้ามากินราวกับกระต่ายหิวโซเป็นแน่ ที่จริงคนเป็นพ่อของเธออย่างมุกงั้น ได้ไหว้วานว่าถ้าว่างๆช่วยไปให้อาหารลูกสาวด้วย ก็คิดอยู่ที่มุกงันบอกว่าช่วยไปให้อาหารลูกสาวเนี่ยมันเป็นการพูดที่ดูพิกลอยู่แต่พอเอาอาหารมาให้ไลเนะกินอย่างนี้แล้วเธอก็จดจำในฐานะคนที่ทำอาหารและเข้ามาหาแม้จะอยู่ระหว่างการทำวิจัยก็ตามทำให้พอจะเข้าใจความหมายของคำพูดนั้นแล้วด้วยพอพวกเฟดมาถึงหน้าห้องวิจัยประตูอัตโนมัติก็เปิดออกอย่างแรกที่ปรากฏตรงปลายทางของประตูก็คือภูเขาขยะใช่แล้วไลเน่เป็นคนที่ไม่เก็บกวาดห้องมันช่างแตกต่างกับห้องที่ถูกจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยของล็อกซี่ราวฟ้ากับเหวมองกี่ทีก็ยังสกปรกไม่เปลี่ยนเลยเฟดกล่าวออกมาเช่นนั้นล็อกซี่จึงพูดว่าเอ๊ะเมื่อวานจัดการไปให้นิดหน่อยแล้วแท้ๆนี่กลับมาสกปรกขนาดนี้อีกแล้วงั้นเหรอพอล็อกซี่กล่าวเช่นนั้นมิเลียก็พูดตามมาว่าความพยายามของฉันกับท่านล็อกซี่หายไปไหนแล้วเนี่ยเอกสารและอุปกรณ์เครื่องมือขวางกั้นทัศนวิสัยเบื้องหน้าปลายทางคือไลเนะที่จ้องมองแป้นพิมพ์อยู่จากขอบตาดำคล้ำที่เห็นอยู่คงโต้รุ่งอีกแล้วสินะพอเธอเห็นพวกเฟดเดินเข้าไปในห้องก็ออกมาต้อนรับด้วยใบหน้าที่ดูง่วงนอนไงคิดแล้วเชียวว่าต้องมาอรุณสวัสดิ์ไลเน่กล่าวเช่นนั้นเฟดในร่างของล็อกซี่ก็บอกว่าอรุณสวัสดิ์ล็อกซี่ในร่างของเฟดก็บอกว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะมิเลียจึงบอกว่าไม่ใช่เวลามาทักทายกันอย่างสบายใจแบบนี้สักหน่อยนะคะข้าไม่รีบอธิบายสถานการณ์ฉันจะคุยกับคุณไลเน่เองค่ะมิเลียตั้งใจจะพูดกับไลเน่เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเฟดเต็มที่ไลเน่จึงพูดขึ้นมาว่าอ๋อเรื่องนั้นไม่เป็นไรฉันรู้อยู่แล้วละมิเลียถึงกับเงียบไปก่อนที่จะได้พูดอะไรออกมาไลเนะมองเธอด้วยหางตาก่อนจะเดินมาข้างๆเฟดกับล็อกซี่เธอมองพวกเฟดด้วยดวงตาที่ไม่ได้ถูกเส้นผมบดบังก่อนจะกล่าวว่าอย่างที่คิดไว้เลยดูเหมือนจะสลับร่างกันสินะความรู้สึกเป็นไงบ้างร่างกายมีอะไรผิดปกติไหมไลเนะกล่าวถามพอพวกเฟดส่ายหน้าไปมาเธอก็กลับไปยังแป้นพิมพ์อีกครั้งพร้อมกับเริ่มพิมพ์ข้อมูลอย่างนี้นี่เองเอาเถอะดูเหมือนว่าเพิ่งสลับร่างกันเลยยังไม่ส่งผลกระทบอะไรอ๋อตะกร้านั่นของฉันสินะไลเน่กล่าวเช่นนั้นแล้วหยิบแซนด์วิชที่อยู่ข้างในออกมากินสภาพอย่างนี้เหมือนกับกำลังให้อาหารกระรอกเลยไม่สิไม่สิตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดอะไรอย่างนั้นเธอบอกไว้ว่ายังไม่ส่งผลกระทบไลเนะที่กินเสร็จพูดกับพวกเฟดที่ไม่สบายใจว่าถ้าอยู่ในสภาพอย่างนั้นไปเรื่อยๆร่างกายอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะภาชนะและวิญญาณต่างกันนะในกรณีเลวร้ายที่สุดอาจจะอ่อนแอจนตายไลเนะกล่าวเช่นนั้นเฟดล็อกซี่และมิเลียก็ร้องเอ๊ ออกมาพร้อมกันด้วยเสียงอันดัง แค่สลับร่างธรรมดาก็แย่แล้ว แต่ดูเหมือนจะไม่จบแค่นั้น เพราะมันเกี่ยวพันถึงชีวิต เฟดมองหน้าล็อกซี่ด้วยความสับสน ว่าจะทำอย่างไรดีทำให้ไลเนะยิ้มออกมา ไลเนะบอกว่าดังนั้นเลยคิดหาวิธีรับมือ โดยไม่ได้หลับไม่ได้นอน แบบนี้ไง เอาเถอะไว้จะพูดหลังจากนี้ไปนั่งตรงนั้นก่อน แล้วพวกเฟดก็แหวกกองขยะเพื่อหาสถานที่ที่จะใช้นั่งพูดคุยกันต่อไป แล้วก็จบตอนที่ 6 ของนิยายเล่มที่ 5 ในเรื่องจอมตะกละดาบคลั่ง หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย